ความรักครั้งใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นดารานักแสดงที่หลายท่านน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงเมืองนานค่ะ มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงกันอย่างมากมาย พระเอกหนุ่มคนนี้นะคะโลดแล่นในวงการตั้งแต่การเป็นนักร้อง งานแสดงก็มีค่ะสำหรับหนุ่มเจ้าเสน่ห์ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กนั้นตอนนี้ใช้ชีวิตแบบแฮปปี้มากค่ะ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแม้ชีวิตคู่กับอดีตภรรยาจะจบลงไป แต่บทบาทความเป็นพ่อของลูกชายไม่เคยเปลี่ยนเลย ซึ่งคนที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะคะ พระเอกหนุ่มเขาได้ไปเปิดใจผ่านทางรายการ Club Friday Show บางช่วงบางตอนยอมรับว่ามีคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มคุย ยังไม่นานมาก แต่ก็นานพอที่จะได้รู้ว่าเขาน่ารักมากๆและทุกอย่างเริ่มจากการที่ เอ๊ะ ทำไมคนนี้น่าสนใจดี แล้วเขาเองก็คงจะรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน แล้วพอคุยกันไปคุยกันมา มันจูนเข้ากันได้พอดี จนถึงจุดหนึ่งผมก็ถามเลย คือผมก็รู้ตัวไงว่าประวัติผมเป็นยังไง ก็ถามเขาไม่สงสัยเหรอว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเขาไม่ถามอะไรเราเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่นะ คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเวททุกอย่างเลยจากสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้อะไรบางอย่าง แต่ผมก็พูดคุยอะไร อธิบายอะไรบางอย่างให้เขาไป ล่าสุดนะว่าเป็นครั้งแรกของหนุ่มปีเตอร์ค่ะ โพสต์ภาพคู่เป็นเงาคู่รักกับหวานใจคนใหม่ กลางไอจีพร้อมแคปชั่นว่าน่ารักมากครับ ทำเอาหลายคนแห่แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามค่ะ